สวัสดีครับ มาอัปเดตราคา Samsung มีปรับราคาลดลงหลายรุ่นหลายราคาเลย เริ่มกันที่รุ่นแรก Samsung Galaxy เอ ศูนย์ หก สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กับอีกหนึ่งราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว เอช ดี Plus แบตใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน Depth สอง ล้าน นี่ครับ ดีไซน์รอบๆตัวเครื่อง ด้านหน้าด้านหลัง ชิปเซตเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า มาในระบบ Android สิบสี่ รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ หก ห้า จี สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จอ แอล ซี ดี เอช ดี Plus ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ นี่ครับด้านหน้า แบตใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน Depth สอง ล้าน นี่ครับ รอบๆตัวเครื่อง มาอัปเดตรุ่นและราคาล่าสุดกับสเปคเบื้องต้น ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ มาในระบบ Android สิบห้า เดี๋ยวพาไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอ สามสิบหก ห้า จี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จอเป็น Super AMOLED Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นี่ครับ ลองกล้อง ความสว่างสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ สี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C กล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน ultra wide แปด ล้าน macro สอง ล้าน นี่ครับ ด้านหลังชัดๆ ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon หก Gen สาม Android สิบห้า รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบหก ห้า จี หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับอีกหนึ่งราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ Super AMOLED Full เอช ดี Plus หกจุดเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง หนึ่งพันสองร้อย กล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน ultra wide แปด ล้าน macro ห้า ล้าน ชิปเซตเป็น Exynos หนึ่งห้าแปดศูนย์ Android สิบห้า แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จ ยู เอส บี Type C รุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy เอ หนึ่งหก ห้า จี สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ Super AMOLED Full เอช ดี Plus หกจุดเจ็ด นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C กล้องหน้า สิบสาม ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน ultra wide ห้า ล้าน macro สอง ล้าน ชิปเซตเป็น Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ Android สิบสี่ อีกหนึ่งรุ่น Samsung Galaxy เอ สิบหก หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบหก ห้า จี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จอ Super AMOLED Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซตเป็น Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ มาในระบบ Android สิบห้า กล้องหน้า สิบสาม ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน ultra wide แปด ล้าน macro สอง ล้าน แบตใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C รุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy Z Flip หก สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม ห้าร้อยสิบสอง จอเป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ Full เอช ดี Plus หกจุดเจ็ด นิ้ว จอนอก สามจุดสี่ นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหน้า สิบ ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน ultra wide สิบสอง ล้าน แบต สี่พัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม Android สิบสี่ รุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy Z Fold หก ราคาเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ขนาด เจ็ดจุดหก นิ้ว จอนอก หกจุดสาม นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหน้าด้านใน สี่ ล้าน กล้องหน้าด้านนอก สิบ ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน นี่ครับ ดีไซน์รอบๆตัวเครื่องด้านหน้าด้านหลัง แบต สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม Android สิบสี่ รุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ เอฟ อี ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ Full เอช ดี Plus หกจุดเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซตเป็น Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ อี Android สิบสี่ กล้องหน้า สิบ ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน telephoto แปด ล้าน ultra wide สิบสอง ล้าน นี่ครับ ดีไซน์กล้องด้านหลัง แบต สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C รุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ Full เอช ดี Plus หกจุดสอง นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด สองพั หกร้อย แบต สี่พัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Elite มาในระบบ Android สิบห้า กล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน รุ่นต่อไปครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Plus สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ คิว เอช ดี Plus หกจุดเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง สองพันหกร้อย แบต สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ นี่ครับ ด้านหลังชัดๆ ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Elite Android สิบห้า กล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก ห้าสิบ ล้าน รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก จอเป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ คิว เอช ดี Plus ขนาด หกจุดเก้า นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง สองพันหกร้อย แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Elite Android สิบห้า กล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก สองร้อย ล้าน ultra wide ห้าสิบ ล้าน telephoto ห้าสิบ ล้าน รุ่นต่อไปกันเลยครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก จอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ คิว เอช ดี Plus ขนาด หกจุดแปด นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบตใส่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ สี่สิบห้า วัตต์ ใส่ชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C กล้องหน้า สิบสอง ล้าน กล้องหลังหลัก สองร้อย ล้าน ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon แปด Gen สาม มาในระบบ Android สิบสี่ นี่ครับ ดีไซน์ด้านหลังชัดๆ คลิปนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดให้รับชมกัน และนี่คือ Samsung Galaxy Ring แหวนอัจฉริยะเพื่อสุขภาพ ใช้วัดคุณภาพในการนอน การออกกำลังกายและค่าต่างๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ